สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพ่อพ่อพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะเวลาเช้าเช้าเวลากาแฟมานั่งเว้าแวะๆกับพี่น้องค่ะหยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจเอามาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยายตามสไตล์มาดามหน่อยนะคะพี่น้องค่ะ อัปเดตแล้วค่ะพี่น้องค่ะคดีนี้เรื่องราวนี้เป็นสิ่งที่ผู้คนให้ความสนใจก็ถือว่าสำคัญอยู่เหมือนกันเพราะว่ามาดามหน่อยให้คำจำกัดความบอกว่าผลของการกระทำของเด็กเปรตคนนี้นั่นนะค่ะพี่น้องค่ะมิสเตอร์จักรีอย่างที่ว่ากรณีคุณอัดฟ้องหมิ่นอ่าเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาตอนนี้มันก็คืออัปเดตขึ้นมาวันนี้ค่ะพี่น้องว่าเป็นอะไรอย่างไรในกรณีที่ฟ้องหมิ่นนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะสืบเนื่องมาคุณอัจฉริยะมีการฟ้องหมิ่นเด็กปากกล้าที่ความรู้เท่าหางอึ่งเด็กเปรตคนนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะนั่นก็คือมิสเตอร์จักรีนี่แหละคุณอัจฉริยะมีการฟ้องหมิ่นตอนนั้นเรียกร้องค่าเสียหายไปหนึ่งล้านแต่คุณอัจฉริยะก็ยังยืนยันตั้งแต่ต้นบอกว่ามีการเตือนมีการบอกอะไรยังไงก่อนหน้านั้นแล้วก็เหมือนกันแต่ก็คือไม่เข็ดไม่หลาบไม่จำฉะนั้นก็คือต้องเอาให้เข็ดไม่มีการยอมความใดๆทั้งสิ้นนั่นก็คือเป็นสิ่งที่เราติดตามข่าวมาตั้งแต่ต้นแหละค่ะพี่น้องคะวันนี้ สิบเอ็ดโมงก็มีการอัปเดตทางศาลออกมาว่าคดีอัปเดตมาเป็นอย่างไรก็คือคืบหน้าแล้วล่ะค่ะพี่น้องคะวันนี้ขึ้นศาลทั้งสองฝ่ายก็มีการไปฟังคำพิพากษาของศาลเพราะวันมีมีการฟ้องหมิ่นมาคุณอัจฉริยะมีการฟ้องหมิ่นที่ยืนยันว่าไม่มีการยอมคงยอมความวันนี้ศาลก็ตัดสินออกมาแล้วบอกว่าการที่มีการนั่นน่ะเด็กคนนี้เด็กเปรตคนนี้คนปากดีคนนี้ก็มีการยอมความไม่ไม่มีการยอมความคือมีการรับสารภาพว่าผิดจริงอะไรจริงแล้วก็ศาลพิจารณาออกมาบอกว่าผลเห็นของการกระทำนี้ง่ายๆแหละค่ะพี่น้องคะพูดภาษาแบบบ้านเราคือผลของการกระทำนี้ก็คือโอเคมีการสารภาพว่าผิดจริงแล้วศาลก็พิจารณาก็คือต้องจ่ายจากล้านก็เป็นสามแสนอย่างที่เรารู้ข่าวกันวันนี้แหละค่ะพี่น้องคะเมื่อเวลา สิบเอ็ดโมงที่ขึ้นบัลลังก์ศาลอย่างที่ว่าเนาะพี่น้องนะพิพากษาออกมาแล้วประมาณแต่ก็ยังไม่ถึงขั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะเป็นอะไรอย่างไรกระบวนการมันต้องมีต่อค่ะพี่น้องค่ะมันยังไม่ได้จบแค่นี้แต่คราวนี้ก็คือกรณี สามแสนเนี่ยถ้าไม่มีเงินจ่ายค่ะพี่น้องค่ะเข้าๆมาบอกว่าโอ้เด็กคนนี้มันไม่มีเงินจ่ายหรอกอะไรประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะถ้าไม่มีเงินจ่ายจะเป็นอย่างไรถ้าไม่มีเงินจ่ายคุณอัจฉริยะเองก็ต้องไปยื่น ต่อศาลแพ่งเพื่อที่จะให้ศาลแพ่งนี่มีการบังคับคดียึดทรัพย์ต่อไปล่ะค่ะพี่น้องค่ะแต่ถ้าสมมติว่าเหตุการณ์นี้ สามแสนเนี่ยถ้าไม่มีเงินจ่ายที่ศาลพิจารณาออกมาแล้วบอกว่าโอเคจากล้านเป็น สามแสนนี้ศาลพิจารณาออกมาถ้าไม่มีเงินจ่ายศาลก็จะสั่งจำคุกแบบไม่ต้องรอลงอาญาล่ะค่ะพี่น้องค่ะแต่ถ้าสมมติว่ามีการยอมชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตามที่ศาลพิพากษาออกมาแล้วเนี่ยก็จะใส่ก็จะสามารถใช้คำว่ารอลงอาญาได้มันเป็นสองกรณีนะพี่น้องนะก็คือถ้าสมมติว่าโอเคถ้ามีการยอมค่า ยอมชดใช้ตามที่ศาลสั่งเนี่ยโอเคถ้ายอมชดใช้แล้วมันก็จะใช้คำว่าเรื่องติดคุกติดคุกอะไรอย่างไรเนี่ยมันก็คือจะรอลงอาญาได้แต่ถ้าบอกว่าโอเคไม่มีเงินจ่ายสามแสนก็เถอะไม่มีเงินจ่ายอะไรยังไงเนี่ยเขาก็จะมีการคุกเลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะไม่ต้องรอลงอาญาอย่างที่ว่าล่ะค่ะเพราะว่าศาลพิพากษาออกมาตามนั้นแต่อย่าลืมว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์ที่ยังรออีกสองคดีที่เกี่ยวเนื่องกับคุณอัจฉริยะฟ้องนี่แหละค่ะพี่น้องคะมันยังรอเกี่ยวเนื่องอยู่อีกสองคดีนั่นก็เท่ากับว่าเป็นคดีที่หนักขึ้นเหมือนกันแต่มันจะรอดอะไรอย่างไรเป็นอย่างไรก็ต้องรอดูแต่ความเข็ดหลาบของเขาเนี่ยอย่างที่ ประชาชนคนที่ติดตามข่าวอยู่ <coughs> ความความเข็ดหลาบของเด็กคนนี้มันไม่มีเลยไงครับพี่น้องคะยังฝีปากกล้านู่นนี่อะไรอย่างไรไม่เข็ดมันต้องเอาให้ที่สังคมที่เขาชาวเน็ตที่ในสื่อสาธารณะต่างๆเนี่ยที่เขารอชมรอฟังอยู่กับเด็กคนนี้เนี่ยคุณอัจฉริยะนี่ก็คือต้องเอาให้เข็ดอย่างที่ว่าล่ะเพราะว่าอะไรคะก่อนหน้านั้นก็มีเรื่องราวกับแม่น้องชมพู่อยู่แต่ ตอนแรกแม่น้องชมพู่ก็มีการให้อภัยแล้วก็มีการยกมือไหว้ขอโทษขอโทษอะไรยังไงแต่ก็ยังไม่เข็ดไม่หลาบไปพยายามที่ไปยกเอาข้อมูลอันที่มันเป็นเท็จหรือข้อมูลที่มันเป็นจริงถือว่า ข้านี่แหละผู้รู้ผู้ร้ายแล้วก็ยังจะมานั่งเขียนอีกโอ้ยคนอื่นว่าเยอะแยะ ทุกคอมเมนต์จะมีบ่อยๆนะไอเด็กเปรตคนนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะเอ้ยคนอื่นด่าเยอะแยะอะไรยังไงทำไมไม่เจอโดนร้องโดนฟ้องทำไมผมมาฟ้องอะไรยังไงประมาณนั้นน่ะนะเออก็ปากดีก็ความรู้เท่าหางอึ่งยังจะเสนอหน้ามาวิเคราะห์วิจารณ์ระดับโลกอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะแต่มันก็ยังไม่เข็ดหลาบเพราะว่าเขาก็ให้อภัยหลายครั้งหลายคราแต่มันก็ยังไม่มีการเข็ดการหลาบต้องจัดให้หนักถูกต้องแล้วนะคะพี่น้องค่ะในสายตาของมาดามหน่อยนี่ถูกต้องแล้วเพราะเด็กเปรตอย่างเงี้ยมันต้องจัดให้หนักเอาให้มันหนักๆเพราะว่าสถานบำบัดที่ไหนก็คงไม่รับหรอกค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ามาดามหน่อยมองว่าสถานบำบัดอะไรที่ไม่รับนี่เพราะว่ามันเยียวยาเกินเยียวยาแล้วไงมันก็เอาไม่อยู่แล้วไงพี่มาดามหน่อยมองว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องคะคุณอัจจัดวันนี้ก็ถือว่าเป็นการที่ข่าวอัปเดตขึ้นมาว่าคดี ที่เราติดตามเรื่องราวที่ทุกคนสนใจอยู่เนี่ยโอเคก็คืออัปอัปเดตมาแล้วคดีแรกอ่ามันก็คือเป็นที่ถูกอกถูกใจประชาชนคนที่ฟังฟังอยู่แล้วกับพี่น้องค่ะแล้วก็เราก็รอดูอยู่เพราะว่าคุณอัจฉริยะยังมีอีกสองคดีที่รออยู่ว่าจะเป็นอะไรจะคุกเลยไหมจะรอลงอาญาหรือไม่รอลงอาญาในข่าวมาที่บอกว่าโอเคอาจจะไม่มีเงินจงเงินจ่ายอะไรอย่างไรมันก็จะเป็นตามกระบวนการแต่คุณอัจฉริยะก็คือต้องเอาแน่แหละค่ะพี่น้องค่ะถ้าไม่มีเงินจ่ายก็ต้อง ไป ทางแพ่งฟ้องแพ่ง แล้วก็ให้ทางศาลเองเขามีการบังคับคดียึดทรัพย์อย่างที่ว่าละกับพี่น้องค่ะก็รอดูจะเป็นอะไรอย่างไงจะเข็ดจะหลาบไหมจะอะไรอย่างไงจะมีขึ้นอีกไหมเพราะว่าเท่าที่รู้ปัจจุบันเนี่ยบางคนก็ยังเห็นอยู่แล้วว่าโอเคยังฝีปากกล้าโอ้ยัง happy ending อยู่เลยนะคะพี่น้องค่ะอย่างนี้มันต้องจัดล่ะค่ะพี่น้องค่ะมาดามหน่อยเองคนหนึ่งล่ะค่ะพี่น้องค่ะที่เห็นด้วยกับคุณอัจฉริยะกับเด็กเปรตคนนี้จัดให้เต็มๆเลยอย่างที่ว่าโอเคนะคะพี่น้องค่ะอันนี้ก็เป็นการอัปเดตก็มีการ อัปเดตที่หลายคนติดตามมันก็คืบหน้าไประดับหนึ่งอย่างที่ว่าแต่ก็ยังไม่สิ้นสุดนะพี่น้องนะอันนี้ก็ยังไม่สิ้นสุดเพราะว่ามันแค่วันนี้มีการไปทางศาลแล้วก็ไปพูดคุยทางศาลพิจารณาแล้วก็ไปรับสารภาพอย่างที่ว่ากระบวนการต่อไปยังมีอีกเยอะแยะมากมายกับเด็กคนนี้อีกสองคดีก็ถือว่าหนักๆอยู่เหมือนกันเราก็รอดูว่าสิ่งที่จะผลลัพธ์ท้ายที่สุดสุดท้ายจริงๆจะเป็นอย่างไรอะไรอย่างไงโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะพี่น้องค่ะมีอะไรใหม่ๆมีอะไรที่อัปเดตในสถานการณ์ต่างๆเราจะหยิบยกมาพูดคุย เล่าสู่ฟังอีกครั้งค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ